ไม่ทำกับตัง
มันขวางทางเหรอ มันขวางทางต้องเอาออกเหรอ ทำไงอ่ะ ไหวไหม ไหวไหม มาเถอะ มาเถอะ เอาพ่อเสร็จแล้วพี่แต้มมา มาทางนี้ครับ ลงมาทางนี้ครับ
ปลาไหลกูเหยื่อทุกคันเลยแต่มันติดจักคันเลย
พี่แต้มมาทางนี้ครับ
ว่าได้มาไหลไหม
พ่อได้ปลาไหลไหม
เหยื่อของพ่อหมดแล้วมันก็ไม่ติดเลย มา มาเสร็จแล้วปะ
พี่แต้มมาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับ ตรงนั้นหนามครับ ไปไม่ได้ครับ หนามครับ หนามนะ หนามนะ บอกไม่เชื่อนั่นน่ะ โอ้โอ้
ว่าได้อะไรมา
พ่อได้อะไรมา เจอไปทำไม
อะไรมา
อย่าทายนะเสียเสือน
ไม่ด้วย